วางบนผลไม้นะลูก
เอามาเถอะมาตรงนู้นจะไปนั่งทำอะไรล่ะ นั่งเลยนี่น่ะ
เจ้าพ่อลูกหลานขออนุญาตนะขอถ่ายบันทึกภาพนะ เพื่อให้สิยัง พี่วันนี้เอาอะไรมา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 ไหว้เจ้าพ่อพี่ โอ้เนื้อหมูอะไรขออะไรไว้พี่ นะพี่ผู้หญิงขอขออะไรไว้ฮะ
ไม่ขอ
อืม
อายางรัดไหมคะ มันเขา ขายที่ได้เขาแก้บนขายที่ได้ค่ะ
อืม อืม วันนี้เขามาเขามาไหว้กี่โต๊ะ
เก้าโต๊ะ
เก้าโต๊ะ
ค่ะ
อืม คือคือเจ้าของนี่เขาของที่นี่เขาบ่นว่าเขาขายขอขายที่ได้
ขายที่ได้แต่ไม่ทราบว่าขายได้กี่ล้านนะ
เออ
จัดใหญ่เลยเธอเนี้ย
ตัดใหญ่เลยอืม
ค่ะ
โต๊ะจีนที่ไหนครับเนี่ย
ครัวคุณลำไยค่ะ
อ๋อเขาคนทำงาน
ปลาก็ใหม่ด้วย เจอใหม่ๆนะ นั่นน่ะเอามือขยับไหวยัง บอกกูยัง จะถูกหวยงวดที่แล้ว ขายที่ในหลายล้าน
อืม
ไม่
คนส่วนใหญ่จะมาจะมาขออะไร
งวดที่แล้วเนี่ย เดี๋ยว ก็มีรูแย่จะไปเอาออกขอลาบมันนะ
อืม
แป๊บนึงเพิ่งลูก
ไหนก็มาทั้งทีปีหนึ่งมาครั้งเดียว
ยื่นมาให้ดูสิอะไรเมื่อกี้ไม่เห็นเลย
เลขสาม
มา
เอาเอาเอา
ต่อไป
เอา
เอาหันมาหันหันมานี่หันมานี่
ให้ให้พี่ เอาลงมาอีกลูกสองตัวสอง
เอาเอาใส่เลยเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลยเออ
ใส่คืนใส่คืนปล่อยแล้วใส่
ใส่ขึ้นแล้วลูก
พี่ใส่
คืนแล้วหยิบมาใหม่
ตกไปลาบลูกหลานหน่อยนะ
อะไร
ศูนย์
ศูนย์
อ่ะหันมานี่
เอาปล่อยลงไป
ไว้อีกตัวหนึ่ง
หมุนหมุนแล้วก็หยิบมาใหม่
หลานชายมาขอโชคขอลาภเด้อ
ไหน
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
อืม เยี่ยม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 
ขอลูกค่ะ ขอให้เกิดเดือนนี้วันนี้ปีนี้คืออยากให้ลูกเกิดปีเสือ
อืม
แล้วก็ให้เกิดช่วงหน้าฝน
อืม
เราอยากได้เราเกิดวันอังคารเราก็อยากได้ลูกวันอังคาร
อืมก็ได้
ค่ะ ก็ตรงกับที่เราขอทุกอย่าง
ขอทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็ขอให้เป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้ชาย ก็ต้องมาแก้ทุกปี มาไหว้แกทุกปี ก็ สิบสองปีแล้วเนาะเพราะว่าเขาเกิดวันที่สิบห้า ก็ครบสิบสองปีก็มาทุกปีค่ะ
เราเราเราเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อ
เชื่อเชื่อเรื่องขอลูกนะ <laughs> หวยแต่หวยที่ขอไม่เคยถูกไม่รู้เหมือนกัน แต่คนอื่นก็อาจจะถูกเราไม่ถูกไง